พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในกิจการบทที่ 10 ข้อ 34 ถึง 43 นะคะ กิจการบทที่ 10 ข้อ 34 ถึง 43 แล้วเปโตรกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงลำเอียง ทุกคนในทุกชนชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามทางชอบธรรมก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ เรื่องที่พระองค์ฝากไว้กับพวกอิสราเอลคือการประกาศข่าวประเสริฐเรื่องสันติสุขโดยทางพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือคนทั้งหลาย พวกท่านก็รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วแคว้นยูเดีย โดยเริ่มต้นที่แคว้นกาลิลี หลังจากยอห์นประกาศเรื่องบัพติศมานั้น คือเรื่องที่ว่าพระเจ้าทรงเจิมพระเยซูชาวนาซาเร็ธด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร และเรื่องที่ว่าพระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์ และรักษาคนทั้งหลายที่ถูกมารเบียดเบียนอย่างไร เพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับพระองค์ เราคือสักขีพยานของกิจการทั้งหมดที่พระองค์ทรงทำในแคว้นยูเดียและในกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาฆ่าพระองค์โดยแขวนไว้ที่ต้นไม้ และในวันที่สามพระองค์ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นจากตายและทรงให้ปรากฏ ไม่ใช่ให้ปรากฏแก่คนทั่วไป แต่ให้ปรากฏแก่เรา คือบรรดาสักขีพยานที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว คือทรงปรากฏแก่เราที่กินและดื่มกับพระองค์ หลังจากพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ทรงสั่งให้เราประกาศกับคนทั้งหลาย และเป็นพยานว่าพระเจ้าทรงตั้งพระองค์เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย บรรดาผู้เผยวจนะก็เป็นพยานถึงพระองค์ว่าทุกคนที่เชื่อถือในพระองค์นั้น พระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของพวกเขาโดยพระนามของพระองค์ นี่คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เรานมัสการอย่างสุดใจเลยนะขอบคุณพระเจ้าครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็เคลื่อนไหวท่ามกลางเราและเป็นฤดูกาลใหม่จริงๆเพราะว่าเห็นอาจารย์ชิงวาครอบครัวมาเริ่มมาทำงานพันธกิจนะครับแล้ววันนี้เราจะเริ่มชีวิตใหม่ด้วยเป็นพระเจ้าก็เปิดเผยให้เห็นถึงหมายสำคัญอะไรบางอย่างนะที่เราแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าร่วมกันในสิ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับหัวข้อเทศนาเนี่ยจะเป็นซีรีส์ใหม่นะเป็นซีรีส์ของเรียกว่าอีสเตอร์นะครับซีรีส์อีสเตอร์คือซีรีส์ที่บอกว่าเพราะพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้ว เพราะพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้ว หัวข้อเทศนาวันนี้คือเราต้องประกาศ ข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวง เราก็ต้องประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวงพี่น้องครับพระคริสต์เป็นขึ้นแล้วเนี่ย มีผลอะไรกับชีวิตของเราไหม ผมว่านั่นคือประเด็นนะ ซีรีส์เทศนานี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ ท้าทายพวกเรานะว่าเพราะพระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้ว ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมนะ ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมนะครับ เราต้องประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวงพี่น้องข่าวประเสริฐเนี่ย หรือว่าข่าวดีเนี่ยภาษาอังกฤษ เขาว่ายังไงรู้ไหม Good news ใช่ไหมเขาเรียก good news นะ good news พี่น้องรู้ไหมว่าตรงข้ามกับ good news เนี่ย คืออะไร หลายคนบอก bad news นะหลายคนบอก bad news แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะ ผมคิดว่าตรงข้าม กับ good news คือ fake news ตรงข้าม กับ good news คือ fake news ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องตอนนี้หลายคนติดตามข่าว ยูเครนใช่ไหมครับกับรัสเซียข่าวนี้มาจากรัสเซียนะ เป็นข่าวที่ มีรายงานข่าวออกมานะครับปรากฏว่ามีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีคุณครูนะครับคุณครูของเด็กมัธยมต้นนะครับ เขาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะเขาก็เอาวิดีโอ เหมือนกับว่าต่อต้านสงครามเนี่ยให้เด็กๆดูจริงๆแล้วต่อต้านสงครามไม่ได้เกี่ยวกับว่าประเทศไหนนะแต่สงครามทั่วๆไปว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับเอาให้เด็กๆดูปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งถามคุณครูว่าคุณครูคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ในยูเครน คุณครูก็รู้สึกลำบากใจนิดหน่อยนะแต่ก็คุณครูก็พูดมาคำหนึ่งบอกว่า ยูเครนก็เป็นประเทศนะ แต่หลายคนไม่พอใจ หลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะคุณครูทำไมเหมือนกับว่าบอกว่ายูเครนเป็นประเทศ ปรากฏว่าเด็กๆ ไปแจ้งความครับไปแจ้งความ ตำรวจมาเลยนะตำรวจมาจับคุณครูแล้วตำรวจใช้อะไรเป็นหลักฐานรู้ไหม เพราะว่าเด็กๆเขาอัดเสียงไว้ บอกว่ายูเครนเป็นประเทศ เด็กๆบอกว่ายูเครนไม่ใช่ประเทศ พี่น้อง fake news fake news ในการทำให้คนได้อยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ได้อยู่ในความเป็นจริง ครับ แล้วถ้าไม่อยู่ในความเป็นจริงมันไม่ดียังไงอ่ะ พี่น้องรู้ไหมว่า fake news ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นกับใคร อาดัมเอวาใช่ไหม พระเจ้าบอกว่าอย่ากินกินแล้วจะตาย fake news มาเลยบอกไม่ตายจริงหรอก นะครับ ผู้ที่อยู่ใน fake news ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าได้รับข้อมูลผิดๆนะ แต่ว่าชีวิตเขา ไม่ได้ นำไปสู่ชีวิตแต่นำไปสู่ความตาย นำไปสู่การขัดแย้งนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอะไรเรียกว่าขาด ความสัมพันธ์กับพระเจ้าความสัมพันธ์กับ คู่สามีภรรยา ทำไม fake news กับ good news ถึงได้ตรงข้ามกัน เพราะว่า good news นำไปสู่ชีวิต fake news นำไปสู่ความตาย good news มาจากพระเจ้า fake news มาจาก มาร สิ่งที่ตรงข้าม กับ good news ไม่ใช่ bad news แต่เป็น fake news เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามา ด้วยความจริง เพื่อความจริงเพื่อจะบอกว่านี่แหละพระสิริของพระเจ้านี่คือความจริง และนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์เองแสวงหาความจริงนะครับ ไม่มีใครหรอกที่บอกว่าตัวเองอยู่ใน fake news ทุกคนก็บอกว่าตัวเองอยู่ในความจริงทั้งนั้น ไม่รู้ตัวนะ หลายศาสนาแสวงหาความจริง ศาสนาพุทธ หัวใจของคำสอนของศาสนาพุทธคืออะไรรู้ไหมครับ อริยสัจสี่นะ ความจริงสี่ประการไม่ใช่ประการเดียวสี่ประการ ความจริง เพราะว่าความจริงเขารู้ว่ามันนำไปสู่ชีวิต ฮินดูบอกว่าโลกนี้คือมายาหมายความว่าไงครับหมายความว่าโลกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บนความจริงอยู่บนภาพมายา ต้องการที่จะค้นหาความจริง พี่น้องคริสเตียนสอนแตกต่างกันนะครับ คริสเตียนบอกว่า ความจริง ไม่ใช่ข้อมูล ความจริงไม่ใช่คำสอน ความจริงไม่ใช่ความคิด ความจริงไม่ใช่หลักการแต่ความจริงเป็นบุคคล เป็นบุคคล พระเยซูบอกว่าเราเป็นความจริง และนี่คือความจริงและนี่คือข่าวประเสริฐ ที่เราเองได้รับ เพราะว่าความจริงนั้นแหละ ทำให้เกิดชีวิต เมื่อเรารู้จักพระเยซูเรารู้จักความจริง เราออกจากความ มืด มาสู่ความสว่าง ครับ พี่น้องเรายังอยู่ในความใน fake news ไหม อย่างที่ผมบอกหลายคนก็ไม่รู้ตัวนะว่าเราอยู่ใน fake news หรือเปล่าผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งง่ายๆนะครับ วันนี้หัวข้อเทศนาเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง การประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวง ผมเชื่อว่าหลายคนประกาศข่าวประเสริฐนะครับ แต่ว่า พี่น้องหลายคนก็อยู่ใน fake news แล้วก็พยายามที่จะประกาศข่าวประเสริฐ ทำไมผมพูดอย่างนั้น หลายคนให้ภาพอย่างนี้นะครับหลายคนให้ภาพว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเหมือนกับพนักงานขาย ประกันเงี้ย นะครับ แต่ว่าเราขายความรอด เราเป็นพนักงานขายของพระเจ้า เราขายความรอด เป็นอย่างนั้นไหม หลายคนคิดอย่างนั้น ผมจะบอกวันนี้ว่าอันนั้นเป็น fake news เพราะว่าในพระคัมภีร์ไม่มีเลยตอนไหนสักตอนหนึ่ง ว่าท่านจงไปเป็นพนักงานขาย อาจเป็นไปได้สมัยนั้นยังไม่มีใช่ไหมแต่ไม่ใช่ พระเยซูไม่ได้หรือว่าพระคัมภีร์ไม่ได้สอนให้เราไปเป็นพนักงานขายแต่ให้เราไปเป็นอะไรรู้ไหมครับ ไปเป็นพยาน ต่างกันยังไงพนักงานขายกับพยานต่างกันอย่างนี้ พนักงานขายเนี่ย จะขายได้นี่มันมีกี่คน มีสองคนถูกไหม มีคนหนึ่งเป็นคนขายอีกคนหนึ่งเป็นคนซื้อมีสองคน แต่ว่าการเป็นพยานเนี่ยมีกี่คน3 คน ใครคนหนึ่ง ผู้พิพากษา ผู้พิพากษา ไม่ใช่มีแค่สองคนเป็นพยานกับอีกคนหนึ่งแต่ว่ามีผู้พิพากษานั่งอยู่ที่นั่นด้วยฟังอยู่ ว่าพยานของเขาเนี่ยสัตย์ซื่อไหม พี่น้องครับนั่นคือภาพที่ วันนี้พระคัมภีร์ให้ภาพให้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้าเรียกเรา ให้เป็นพยาน เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นพยานอย่างไร นะครับ ซีรีส์ในคำเทศนานี้เนี่ยจะอยู่ในซีรีส์ของหนังสือกิจการนะครับหนังสือกิจการเนี่ยจะมีเรียกว่า หลักใหญ่ประเด็นใหญ่ อยู่ในพระคัมภีร์ข้อหนึ่งพระคัมภีร์ข้อนี้สรุปกิจการทั้งเล่มเลย อยู่ในกิจการบทที่1ข้อ8บอกว่าอย่างนี้บอกว่า ฝ่ายท่านจะได้รับฤทธิเดชจะได้รับฤทธิเดช เมื่อพระวิญญาณ เสด็จลงมาบนท่าน เพื่อท่าน จะเป็นพยาน เพื่อท่านจะเป็นพยานฝ่ายเรา ในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดียสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลก นี่คือหัวใจของหนังสือกิจการ พระเจ้าให้ฤทธิเดชเราเพื่อเราจะเป็นพยานแล้วเราจะเป็นพยานได้ยังไง เรารู้ได้ไงว่าเราไม่ได้อยู่ใน fake news อีกต่อไปเรารู้ได้ยังไง ครับวันนี้นะครับพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปเนี่ย จะเป็น เหมือนกับเป็นเรียกว่า รูปแบบแล้วก็ต้นแบบ ให้เรารู้ว่าเราควรจะเป็นพยานอย่างไร พยาน ที่เมื่อเป็นพยานแล้วทำให้เกิดชีวิต ทำให้เกิดความหวัง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครับ พระคัมภีร์ตอนนี้อยู่ในกิจการบทที่10ข้อ42ผมอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่า กิจการบทที่10ข้อ42บอกว่าพระองค์สั่งให้เราทั้งหลาย ประกาศแก่คนทั้งปวง และเป็นพยานว่า พระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย พระองค์สั่งให้เราไปประกาศแก่คนทั้งปวง และให้เป็นพยานว่า พระเจ้าตั้งพระองค์ให้เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็น และคนตาย พระคัมภีร์ตอนนี้เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับคือมี เปโตรเนี่ยเป็นอัครสาวกนะครับเป็นสาวกพระเยซูพูดง่ายๆนะ มีอยู่วันหนึ่งเขาได้รับนิมิต เหมือนกับว่ามี สัตว์ เขาฝันไปมี ผมก็ไม่แน่ใจฝันกับนิมิตมันต่างกันยังไงนะแต่ว่าภาพคือ เขาอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพระเจ้าเปิดเผยว่ามีสัตว์ลงมามากมาย แล้วพระเจ้าบอกว่าให้กินซะ เขาบอกเขากินไม่ได้ไม่กินเพราะว่ามันมีมลทิน เป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งพระเจ้าบอกว่าที่พระเจ้าชำระแล้วเนี่ย จะไม่มีมลทิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโตร แล้วพอดีเนี่ยพอสิ่งนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมีคนมาเคาะประตูบอกว่าขอเชิญท่านไป เยี่ยมบ้านนายร้อยนายร้อยเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่มีมลทิน เปโตรคงคิดอยู่นานว่าเอ๊ะ เราจะไปดีไหมแต่ในที่สุดเขาก็ไปนะและนั่นคือบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้พอไปนายร้อยบอกว่า ท่านมีอะไรจะบอกเรา ท่านมีอะไรจะบอกเรา เราอยากจะฟัง พี่น้องครับนี่คือ โมเดลว่าแล้วเราเป็นพยานอย่างไรเราควรจะเป็นพยานอย่างไร มีอยู่3ประเด็นนะครับที่เราควรจะเป็นพยานนะอันที่1เป็นพยานตามความจริงที่เห็น เป็นพยานตามความจริงที่เห็น นะครับ อันที่2เป็นพยานโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เป็นพยานโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางอันที่3เป็นพยานโดยใช้พระวจนะ เป็นพยานโดยใช้พระวจนะอันที่1ก่อนนะอันที่1เป็นพยานตามความจริงที่เห็น พี่น้องเป็นพยานเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะใครเป็นพยานโดยที่ไม่ได้เป็นตามความจริงที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นพยานที่สัตย์ซื่อพระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ผมอ่านให้ฟังนะ ในข้อที่34 35บอกว่า ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่า พระเจ้าไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใด แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามทางชอบธรรมก็เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใด แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามทางชอบธรรมก็เป็นที่พอพระทัยพระองค์ พี่น้องรู้ไหมว่า fake news ของเปโตรคืออะไร จริงๆแล้วสองคนนี้อยู่ใน fake news ทั้งคู่เลยนะทั้งโครเนียสแล้วก็เปโตรด้วย fake news ของเปโตรคืออะไรรู้ไหมครับ เขาเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือก เขาดีกว่าคนอื่น เขาไม่อยากจะไปบ้านของชนต่างชาติ มันมีมลทิน พระเจ้าเปิดตาเขา พี่น้องเราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่นไหม หลายครั้งเราคิดนะ เราดีกว่าเขาหลายอย่างเลยการศึกษาเราก็ดีกว่าเขาฐานะเราก็ดีกว่าเขาอะไรเราก็ดีกว่าเรา หรือว่าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราดีกว่าเขา ขอพระเจ้าเปิดตาเรา ขอพระวิญญาณเสด็จมา ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณเปิดตาเราให้เราเห็นความจริง เพราะนี่พระเจ้ากำลังเปิดตาเปโตรให้เห็นความจริงแล้วเขาก็เป็นพยานตามความจริงเขาเป็นพยานในเรื่องโคริเนียส เนี่ยเขาอยู่ใน fake news เหมือนกันนะ fake news ยังไง ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ใช่ยิว พระเจ้าจะรับฉันได้ยังไง ฉันต้องทำยังไงฉันจะทำยังไง ฉันก็ไม่มีวันเป็นยิว แต่พระคัมภีร์บอกว่า แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์และประพฤติตามความชอบธรรม ก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ก็เป็นที่ชอบทัยหมายถึงว่าเป็นที่ยอมรับพระเจ้ายอมรับเขา และนี่คือสิ่งที่เปโตรเห็นนะครับพระเจ้าเปิดใจโคโรเนียสพระเจ้าเปิดตาเปโตรพระเจ้าเปิดใจโคโรเนียสยังไงรู้ไหมพี่น้องคนดีเนี่ยมีเยอะนะ คนที่เรียกตัวเองว่าคนดีเนี่ย ในเมืองไทยนี่แหละมีเยอะ นะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนที่ประพฤติชอบและยำเกรงพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะเปโตรก็เห็น สิ่งเหล่านี้พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในใจของโครเนียส ให้เขายำเกรงพระเจ้าให้เขาประพฤติตามเกรงกลัวต่อความบาป และนี่คือสิ่งที่เปโตรพูดคำแรกเลยเป็นพยานตามความจริง พระเจ้าอยู่กับท่าน พี่น้องครับพี่น้องมาที่นี่เนี่ย วันนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้านำมานะ ผมเชื่อว่าพระเจ้า เร้าใจ ให้พวกเรามาที่นี่ หลายคนผมไม่ได้เห็นวันนี้ไม่ได้เห็นหลายวันหลายหลายครั้งแต่วันนี้มาผมขอบคุณพระเจ้า ผมเชื่อว่าพระเจ้านำเรามาและนี่คือความจริง ว่าพระเจ้าทำงานอยู่ท่ามกลางเรา ขอพระเจ้าเปิดตาเราให้เห็นขอพระเจ้าเปิดใจเราให้เข้าใจ ครับ ผมเองแต่ก่อนก็อยู่ใน fake news นะ พี่น้องรู้ไหมว่าจริงๆคนไทยเนี่ย เรียกว่ายังไงดีเรียกว่าไม่ใช่แค่คนไทยนะคนทั่วโลกเลยเนี่ย รับไม่ได้กับข้อนี้นะ ข้อที่บอกว่า พระเจ้าไม่เลือกหน้าผู้ใดเลย ทั้งฝั่งตะวันตก คนเราเท่ากันไหม ตะวันตกเขาเหยียดผิวนะคนผิวดำเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่ไม่ได้รับโอกาสเท่าไหร่ ตะวันออกล่ะ ตะวันออกยิ่งหนักเลยนะครับ ตะวันออกเนี่ยอย่างฮินดูเนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่าระบบ วรรณะ น้องวรรณะคืออะไรรู้ไหม วรรณะคือสิ่งที่เขาบอกว่าพระเจ้าสร้างคนมาเนี่ยจากส่วนของต่างๆของร่างกายเนี่ยไม่เท่ากัน พระเจ้าสร้างพราหมณ์เนี่ย มาจากศีรษะ พระเจ้าสร้างจัณฑาลเนี่ยมาจากเท้ามันจะไปเท่ากันได้ยังไง ใช่ไหมครับ และนั่นคือ fake news ผมเองก็อยู่ใน fake news มาก่อนนะเพราะสมัยก่อนผมเองก็เป็นพุทธนะครับ ผมก็เชื่อว่าคนเราเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิด ตอนนั้นผมก็ไม่ get นะ ว่าเอ๊ะมาเชื่อเป็นคริสเตียนแล้วมันเป็นยังไง เวลาตายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคนเป็นพุทธไปนรกของพุทธเหรอ คนเป็นคริสต์ไปของคริสต์เหรอ ไม่ใช่ ความจริง ที่พระเจ้าเปิดเผย ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย นั่นคือความจริง นั่นคือความจริงที่เราเป็นพยานต่อความจริงที่เราเห็น ว่าพระเจ้าทรงปลดปล่อยทรงช่วย หลายคน ให้มารู้จักพระเยซู อันที่สอง เป็นพยานโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เป็นพยานโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง พี่น้องลองอ่านถ้าตอนอ่านตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเปโตรเนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยที่ได้เป็นพยานเกี่ยวกับพระเยซูเนี่ย เวลาเราเป็นพยานหลายครั้งเนี่ยเราเป็นพยานเรื่องของใครรู้ไหม เรื่องของตัวเราเองเพราะอะไรรู้ไหมครับ เราคิดว่าคนอื่นเขาเหมือนเราไงอยากจะฟังเรื่องของตัวเองเรื่องของเรา จริงๆไม่ใช่ แต่มันเป็นธรรมชาตินะครับ เปโตรเป็นพยานเรื่องของพระเยซู ในกิจการบทที่10ข้อ36บอกว่าการประกาศข่าวดีเรื่องสันติสุขโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวง พระเยซูคริสต์ประกาศสันติสุข กับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวง น่าสนใจนะเวลาเปโตรประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาเริ่มต้นตรงไหนรู้ไหม เขาเริ่มต้นตรงพันธกิจ ของพระเยซูผมอ่านให้ฟังนะครับเขาเริ่มต้นบอกว่าอย่างนี้บอกว่า พระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดา คนที่ถูกมารเบียดเบียน พระเยซูเสด็จไปทำคุณประโยชน์ รักษาโรคขับผี กับบรรดาคนที่ถูกมารเบียดเบียน เพราะว่า พระเจ้าสถิตกับพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าสถิตกับ พระองค์ หลังจากนั้นหลังจากเป็นพยานในเรื่องชีวิตของพระเยซูแล้วเนี่ย เปโตร มาเป็นพยานในเรื่องความตายของพระเยซู เป็นพยานอย่างนี้บอกว่า พระองค์นั้นเขาได้ฆ่าโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้ พระองค์นั้น ที่ทำความดีที่ช่วยเหลือคนพระองค์นั้นแหละ เขาได้ฆ่า โดยแขวนไว้ที่ต้นไม้พวกคนได้ฟังแล้วจะรู้สึกยังไงครับนี่คือความยุติธรรมเหรอ ทำไมคนทำดีแล้ว ถูกฆ่าแล้วแขวนไว้บนต้นไม้คำว่าแขวนไว้บนต้นไม้เนี่ยความหมายคือเป็นที่แช่งสาปนะไม่ใช่พระพรเลยนะครับแขวนไว้บนต้นไม้เนี่ยคือคำแช่งสาปทำไมคนทำดีแล้วได้ผลอย่างนี้ แต่ว่าคำพยานของเปโตรไม่ได้จบแค่นั้น พูดต่อบอกว่า ในวันที่สาม พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์คืนพระชน และให้ปรากฏขึ้น ในวันที่สามพระเจ้าให้พระองค์ฟื้นคืนพระชน และให้ปรากฏขึ้น และคำพยานไม่ได้จบที่นั่น บอกว่าไม่ใช่ปรากฏแก่คนทั่วไป แต่ปรากฏแก่พวกเราซึ่งเป็นพยานที่เลือกไว้ และไม่ได้จบลงที่นั่น พูดต่อไปว่า ให้ปรากฏแก่พวกเราที่ได้รับประทานและดื่มกับพระองค์ แล้วก็ไม่ได้จบที่นั่นด้วยก็พูดต่อไปบอกว่าพระองค์สั่งให้เราประกาศแก่คนทั้งปวงและเป็นพยานว่าพระเจ้าได้ทรง ตั้งพระองค์ไว้เป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย ประเด็นคือไม่ได้จบลงที่นั่น แต่มีต่อไป นัยยะคืออะไร เรื่องราวของพระเยซูอาจจะเริ่มต้นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะ แต่เรื่องราวของพระเยซูไม่ได้จบลงที่นั่น ไม่ได้จบลงที่นั่น ไม่ได้จบลงในหนังสือกิจการ ไม่ได้จบลงในสมัยคริสตจักรเริ่มแรก เรื่องราวของพระเยซูยังมีอยู่ และเราเองก็เป็นพยาน เพราะเราก็กินและดื่มกับพระองค์บนโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ และพระเจ้า ก็เปิดเผยพระองค์เองให้เราสัมผัส และนั่นคือคำพยานและนั่นคือความจริง และนั่นคือสิ่งที่เรานั่งอยู่ที่นี่ เราต้องเป็นพยานฝ่ายพระองค์ ว่าพระเยซู ทรงพระชนอยู่ และทรงครอบครอง สองส่วนแล้วนะครับอันที่หนึ่งเป็นพยานตามความจริงที่เห็น ตามสิ่งที่ พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราให้เราเข้าใจสถานการณ์ นั้นๆอันที่สองเป็นพยานโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง เพราะว่าในพระคริสต์เป็นศูนย์กลางนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวของเราอยู่ในนั้นด้วยเพราะพระองค์ทรงไถ่เรา เพราะเรื่องราวไม่ได้จบที่นั่นแล้วก็ยังไม่จบตอนที่เราสิ้นชีวิตด้วยนะ เรื่องราวของพระเยซูก็จะต่อไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาเป็นผู้พิพากษาทั้งคนเป็นและคนตาย อันที่สามนะครับ เป็นพยาน ด้วยพระวจนะ เป็นพยานด้วยพระวจนะอันที่หนึ่ง เป็นพยานตามความจริงที่เห็น อันที่สอง เป็นพยานโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางอันที่สามเป็นพยานด้วยพระวจนะ พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ผู้เผยพระวจนะทั้งหลายย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ ทุกๆคนที่เชื่อในพระองค์นั้น พระเจ้าจะทรงยกบาปผิดของเขาเพราะพระนามของพระองค์ ผู้เผยพระวจนะทั้งหลาย ย่อมเป็นพยานถึงพระองค์ น้องใครเป็นคนบันทึกพระคัมภีร์รู้ไหม ผู้เผยพระวจนะทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนี่คือคำพยาน เล็งไปถึงพระเยซูคริสต์นะครับ เวลาเราเป็นพยานเราเป็นพยาน ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ด้วยความเข้าใจในพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเรา เมื่อเราเป็นพยานอย่างนั้นเนี่ย เรากำลังต่อสู้กับความมืด ด้วยความสว่าง เราต่อสู้กับเฟกนิวหรือว่าความโกหกเนี่ยด้วยความจริง เราต่อสู้กับความตาย ด้วยชีวิต มีตอนหนึ่งอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับอยู่ใน เปโตรนะครับบอกว่าอย่างนี้บอกว่า และเรามีคำพยากรณ์ที่แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีกจะเป็นการดีถ้าท่านทั้งหลายจะถือตามคำนั้นเพราะคำนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่าง แสงประทีปที่ส่องสว่างในที่มืดจนกว่าแสงอรุณจะขึ้นและดาวประจำรุ่งจะผุดขึ้น ในใจของท่านทั้งหลาย คำที่เราเป็นพยาน ที่ใช้พระคัมภีร์จะเป็นเหมือนกับ ความสว่าง ที่อยู่ในใจ ของคนที่ได้ยิน นะครับ พี่น้องพระเจ้า พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้ว เราต้อง ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนทั้งปวงเป็นพยาน ในความจริงนี้ ครับ อยากจะจบอย่างนี้ ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยตอนที่เป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ยโอ้ตื่นเต้นมากเลยนะ เป็นพยานร้อนรนผมเองก็เหมือนกันนะครับเป็นพยานร้อนรนจนเพื่อนเบื่อเลยเพื่อนไม่อยากคุยด้วย เพราะพูดทีไรพูดถึงเรื่องพระเจ้าทุกทีเลย แต่ว่าเวลาเราเป็นคริสเตียนนานๆเข้า นานๆเข้าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ที่คำพยานของเราทำไมมันเงียบลงไปอ่ะ ทำไมมันหายลงไป เป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังอยู่ใน fake news เป็นไปได้ไหมว่าเรากำลังถูกล่อลวง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในฤดูกาลใหม่นี้ ที่พระเจ้าเรียกเราทุกคน ที่พระเจ้าจะฟื้นกำลังเราใหม่ ที่พระวิญญาณจะเปิดตาและเปิดใจของเรา ให้เราเห็นว่าใช่ เราถูกเรียก ให้เป็นพยาน เราถูกเรียกให้มีส่วนในชัยชนะที่พระองค์กำลังทำอยู่ในโลกนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าพเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข่าวประเสริฐ ความจริงพระองค์เองเป็นข่าวประเสริฐสำหรับเราพระองค์เองเสด็จลงมา ทำคุณประโยชน์มากมายพระองค์ช่วยคนที่ถูกเบียดเบียนจากมาร พระเยซูคริสต์เจ้าและพระองค์เองถูกฆ่า ถูกแขวนไว้ ที่ต้นไม้ แต่พระเจ้า ชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมา และพระองค์ทรงปรากฏให้สาวกได้เห็นและพระองค์ทรงโปรดปรากฏและทำงานอยู่ในท่ามกลางเรา ช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าข้าเปิดตาใจเพื่อเราจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์เป็นพยานตามความจริง ช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าข้าที่เราเองจะจดจ่ออยู่ที่พระองค์ในการเป็นพยาน และที่เราเองจะรักพระวจนะของพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน